มีเรื่องข่าวช่วงนี้ร้อนๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของชอนนะครับ เรื่องของ พี่เลนนี่ใช่ไหม แล้วก็เรื่องอะไรครับ นะ เรื่องหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องนี้เนาะนะครับ ก็คุยเลยนะว่าวันนี้นะครับ บ้านเมืองเรานะครับ สิ่งที่พวกเราคาดหวัง จะได้เห็นการปฏิรูป นะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญนะ เพราะว่าผู้นำเราขาดวิสัยทัศน์ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ นักการเมืองก็เล่นแต่เกมการเมือง เพื่อจะแย่งกันมีอำนาจ นะครับ ก็เลย ทำให้ บ้านเมืองเราย่ำอยู่กับที่ขนาดนี้นะ หลายสิ่งหลายอย่างนะมันเกิดขึ้นซ้ำซาก นะครับ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาแก้ไข ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คดีเรื่องของคุณชรเนี่ยนะครับนะ เรื่องแบบนี้นะมันกระทบต่อผู้คนเป็นวงกว้าง นะครับ คือ มีผู้เสียหายจำนวนเยอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของมันนี่คือต้องรอให้มีเจ้าทุกข์ นะครับ ถึงจะดำเนินการนะครับ นะครับก็คือ หลายๆเรื่องนะที่มันเป็น ประเด็นใหญ่ๆนะ สังเกตดูเจ้าหน้าที่จะช้ามาก ต้องรอจนเกิดความสูญเสียก่อน นะครับ เรื่องนี้นะแค่พอเป็นประเด็นขึ้นมาต้องเข้าตรวจสอบแล้วครับ ไม่ว่าใครก็ตามครับ นะ นะครับแต่ไม่ใช่ปล่อยจนแบบนี้ต้องรอหาเจ้าทุกข์ นิสัยคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่าบางครั้ง ชอบคิดว่าเป็นการฟาดเคราะห์ ใช่ไหมครับ ชอบคิดว่านี่คือการฟาดเคราะห์ เจ้าที่ก็ มางุ่มมาหงาลานะครับ ไม่ดำเนินการ แค่เห็นว่าเออมันมีพิรุธเนี่ยนะ ก็น่าจะต้องเข้าตรวจสอบ ไอ้เรื่องบางเรื่องนะ ที่ไม่ใช่หน้าที่กับกล้าทำนะ หาเจ้าภาพไม่ได้ได้ แต่การตั้งด่านตรวจ รีดไถข่มขู่ประชาชน ทำกันเป็นเรื่องปกติ ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าภาพ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะแต่ก็ยังทำกัน แต่เรื่องราวที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชน นะครับ กลับไม่ค่อยใส่ใจ อ้างนู่นอ้างนี่มีข้อแม้เยอะ ใช่ไหมครับต้องรอเจ้าทุกข์ ต้องรออะไรนู่นรอนี่นะ แล้วเผลอๆก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไป อาสาในการที่จะเคลียร์ นะ เข้าไปเคลียร์ เข้าไปเป่าก็ดีอะไรไม่ อืม ก็เลยมองว่า บ้านเมืองเราคงจะพัฒนายาก ผู้นำประเทศเราผมยังไม่เคยเห็นนะว่าจะมีแสดงความเป็น ผู้นำมีวิสัยทัศน์ การตัดสินใจ ไม่เห็น ส่วนใหญ่ก็อะไรไม่รู้จะอ้างกันว่า ประเทศนี้ถ้าไม่มีผมจะเป็นยังไงครับ นะครับวันนี้ผมก็ทำอยู่ นะไม่เห็นหรือไงว่าเหนื่อยขนาดไหนอะไร สารพัดสารเพที่พูดเราดีเข้าตัวนะครับ แต่ไม่ได้พูดเลยว่าวันนี้ตัวเอง กำลังกลายเป็นปัญหาของแผ่นดิน นะครับ นะ ดังนั้นก็คงจะสิ้นหวัง ผมดูการประชุมสภาก็ไม่มีอะไร นะครับ นะ เมื่อเช้าผมลงคลิปเด็กคนหนึ่งนะครับที่พูดถึงการศึกษานอกระบบ นะครับ ดูเด็กสมัยนี้ฉลาดพูดจาฉะฉาน แต่นายกเราพูดไม่รู้เรื่อง ลิ้นพันกัน ไม่รู้จะรีบไปไหน นะบางทีพูดก็จับเนื้อหาสาระไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้จะทำไง นะครับ เนาะจะรอการแก้ไข รอการสั่งการ นะมองว่าเฮ้ยวันนี้ คุณคือผู้นำประเทศนะ นะครับ มีหน้าที่นำประเทศ ประเทศกำลังมีปัญหา ก็ต้องนำคนไปแก้ไข นะครับ แต่ไม่รู้ว่าบ่นอะไรนะอวดอ้าง นะครับฤทธิเดชทวงบุญคุณประชาชนนะ ไม่เคยประมาณกำลังความสามารถตัวเอง ใช่ไหมครับ ก็ทำงานไปแบบ ไร้อนาคต นะครับ ผมก็รอดูด้วยเออเนี่ย เขาจะ จัดการยังไงต่อ งบประมาณแผ่นดินก็ผ่านวาระแรกไปแล้ว นะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะมีการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับ ก็มองแต่เรื่องการค้ำยันอำนาจ ไม่ได้มองเลยว่าเออจะทำยังไงให้ประชาชนรัก ประชาชนรัก นะครับมันไม่ต้องมีใครมาค้ำอำนาจหรอกครับประชาชนเนี่ยค้ำให้คุณเอง นะครับ แต่ว่าไม่มีการ นะ เราคงเห็นนะ ฝนตกน้ำท่วมพัทยาน้ำท่วมชลบุรี ตกไม่กี่ชั่วโมงนะ สร้างความเสียหายกับประเทศมหาศาล ก็ไม่มีการสั่งการแก้ไข ไม่มีการเตรียมการประชุมเปิดวอลลุ่ม นะครับวางแผนแก้ไขทั้งระยะสั้นระยะยาว ก็เกิดขึ้นซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ พวกเรา รู้สึกยังไงกันบ้างทุกทุกวันนี้ นะ เรื่องชอนเนี่ยเป็นประเด็นที่เห็นได้ชัดเจนแล้วว่านะ เพราะว่าเขามาพูดจาอวยผู้มีอำนาจ ฉะนั้นพอเขาพูดแล้วเขาเดือดร้อน ก็มีคน นะครับเหมือนกับพยายามดึงคดี นะเรื่องนี้มันน่าจะต้องรีบเคลียร์สร้างความกระจ่างชัดมันจะไปมีอะไรยาก นะครับ เร่งรัดเลย นะครับตามตัวไม่มาก็ นะครับ ก็ขอตรวจสอบ statement จากทางแบงก์ก็ได้ ว่าจริงๆแล้วในช่วงระยะเวลานั้นนะ มันมีเงินเขามีทองเข้ามาเท่าไหร่ มีอะไรจ๊ะ
เต็งออกไปรับเหรอ
อืม ไม่เป็นไรไม่มีอะไรวางไว้บนบนนั้นวางไว้บนหัวเสา อืม อืม นะ นะดังนั้น เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ ผมมองว่า นายก ไม่มีความเป็นผู้นำคุณสมบัติไม่ถึงมือไม่ถึง นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็คงได้แต่อภิปรายนอกสภาแบบนี้ โอกาสที่จะ ได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาคงจะเป็นเรื่องที่ยาก นะครับ เอามาเรื่อง คุณชอน ผ่านไปนะครับ มีหลายคนเริ่มมา พูดถึง นะครับแม้กระทั่งคลิปเมื่อวานที่เขาออกมานะ ก็เป็นการ ตัดต่อนะครับ คนที่เป็นระดับโค้ชนะครับ นะ สอนคนเนี่ยมันต้องพูดสดได้ นะครับ ทำไมจะต้องตัดต่อเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่ในคลิปที่มีการสร้างสรรค์นะ คนที่พูดเก่งนะครับ เป็นโค้ชเนี่ยมันต้องพูดแบบผมเนี่ยครับ ไม่ต้องมีสคริปต์พูดกันสดๆนะครับ ใช่ไหม อืม นะเอา อันนี้ นั่นคือพิรุธที่เห็นเกิดขึ้นนะ ต่อมาก็ เรื่องของ อะไรช่องส่องผีนะครับ รายการมอมเมารายการนี้ผมเห็นมานานมากแล้ว นะครับ มีสมัยก่อนรายการทีวีจะมีกบวคอยเซ็นเซอร์ หนังประเภทนั้นห้ามฉายประเภทนี้ห้ามฉายแต่หนังน้ำเน่าฉายได้ในประเทศนี้ ละครน้ำเน่าฉายได้ แต่บางสิ่งบางอย่างที่ตีแผ่ความเป็นจริงฉายไม่ได้ เรื่องหลอกลวงต้มตุ๋น นะครับ มอมเมาพิสูจน์ไม่ได้ฉายได้ นะมีคนคุยกับผีไปเดินตามถนนข้างถนน บอกว่าตรงนี้มีคนตายอย่างนั้นอย่างนี้มีวิญญาณสัมภเวสีตรงนี้คือเรื่องเลอะเทอะ และบางคนเนี่ย มันโกหกจนกระทั่งมัน มันกลายเป็นเสพติดการโกหก นะครับ ยิ่งการมีคนหลงชื่นชมนะ ผมถือเป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งในพวกนี้นะ อวดอุตริ ทำตัวเป็นผู้วิเศษ นะครับอย่างรู้ฟ้าดินเลยนะพวกนี้พวกนี้มันบ้านะเนี่ยนะครับ แต่แปลกมากเลยนะ ที่ภาครัฐกลับไม่สนใจนะ ที่มองว่านี่มันคือเรื่องใหญ่ มันคือการมอมเมาประชาชน ยังปล่อยให้เรื่องเหล่านี้เพราะว่าอะไรผู้นำประเทศเรามันก็บ้า เชื่อเรื่องพวกนี้ ผมเห็นไปกราบไหว้ใครสมัยก่อน พระบ้าๆองค์หนึ่งอะ ที่ไปเจิมหน้าผากหน้าเพิกอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ย ทำไมเขา บางคนเป็นถึงนายทหารใหญ่นะ แต่ไปกราบไหว้ใครก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับ แม่งหมดมาดนักรบเลยนะบอกให้ คนเหล่านี้ป่วย ขาดที่พึ่งทางใจอย่างรุนแรงนะ ถึงปล่อยสิ่งเหล่านี้นะ ถ้าผมมีอำนาจจริงผมจะกวาดล้างให้หมดเลยผมจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะ นะไอ้พวกอวดอุตริทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ เนี่ยอย่างไอ้ยายพี่เลนเนี่ยนะ พี่เลนน่ะ ไปกล่าวหาอะไรนะนางสาวบุญเหลือเป็นเมียน้อย นะครับ แล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะ นะครับ กูพาไปโรงพยาบาลเนี่ยมั้ยไปห้องดับจิตเนี่ยนะ ถ้ามึงตอบได้ว่าโรงไหนชื่อไหนชื่อไหนนะกูจะเชื่อเลย แต่ถ้ามึงมั่วเนี่ยนะว่าโรงนี้ว่างหรือไม่ว่างเนี่ย นะครับห้องดับจิตเนี่ยนะครับ นะไม่เคยมีใครกล้าพิสูจน์หรือไงวะ ประสาทแดกปัญญาอ่อน แล้วนะบางคนยังมาเถียงนะบางคนมาให้ผม นะมีอะไรคุณบ๊วยมาชี้แจงเรื่อง statement statement ก็ชี้แจงก็ชี้แจงไปมันเกี่ยวอะไรกับกูอะ ไม่ผมไปขอโทษรายการ รายการส้นตีนนี่ผมไม่มีทางขอโทษอยู่แล้ว นะครับ เพราะมึงต้มตุ๋นประชาชนไอ้เหี้ย ใช่ไหมครับ มึงจะมาอ้างอะไรว่าเฮ้ย รายการนี้สอนคนให้ทำความดีทำความดีพ่อไง ใช่ไหม แค่รายการมึงก็หลอกลวงนะ นะ สอนคนให้ทำความดีด้วยการหลอกลวงเหรอ ตลกอ่ะ นะปัญญาอ่อนมาก นะครับ ตอนนี้ชักเริ่มอวดจริลามปามไปเรื่อยแล้ว ครับ ไปอ้างถึงบูรพมหากษัตริย์ในอดีต อ้างถึงว่าโอ้โหไปนั่งคุยกับกษัตริย์องค์โน้นองค์นี้ล่าสุดไปลามปามย่าโมเนี่ย มันก็ปัญญาอ่อนเลยแต่ก็แปลกนะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่สนใจเรื่องพวกนี้ นี่คือการต้มตุ๋นหลอกลวงมานั่งสนใจแต่อะไรนะ ชาวบ้าน เรื่องไม่เป็นเรื่อง ไอ้เรื่องที่มันเห็นชัดๆกับไม่จัดการ มาขู่ประชาชน อย่างนั้นอย่างนี้ นะ ผมมองเห็นแล้วแม่งโคตรสิ้นหวังประเทศนี้นะ มันควรจะต้องเอาพวกนี้แม่งมาดำเนินคดีให้หนักๆขาดความรับผิดชอบต่อสังคมหาแดกกับสังคมแต่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม แปลกมากเลยนะ บางทีนะผมเคยเห็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์นะ นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับตำแหน่งแม่งมีการเอาหมอผีเอาสินแส นะครับมาจัดฮวงจงฮวงจุ้ยส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะมึงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์นั่นน่ะ แต่มึงกลับงมงายชิบหายมันน่าจะไปอยู่กระทรวงเวทมนต์ นะครับ ซึ่งประเทศเราตอนนี้มันเหลวแหลกเละเทะตุ้มเป๊ะหมดแล้ว มองไม่เห็นอนาคต จริงๆนะครับ มันควรจะต้องรีบแก้ไขเรื่องเหล่านี้โดยด่วนแต่ก็ไม่มีการแก้ไขก็แปลกมาก นะครับ เรื่องเน่าเหม็นเนี่ยเปิดเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ก็เห็นทุกวันจนผมรู้สึกผมเหนื่อย ช่วงนี้ผมรู้สึกเหนื่อยนะหายใจไม่ค่อยทัน นะครับหอบหอบพูดแล้วก็เหนื่อย ไม่รู้โควิดแดกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือหายใจแล้วไม่อิ่ม นะครับ ท่านเปาสวัสดีคุณมาร์คไม่ได้เจอกันนานผมสบายนะ ท่านเปาก็ไม่ค่อยอยู่กับล่องกับลอยนะ เห็นแต่ก่อนก็มาอยู่ตรงนี้อยู่เยี่ยวเยี่ยวอยู่พักหนึ่ง หลังๆก็เห็นตะลอนล่อนเล่ไปที่ไหนที่นู่นนี่นี่ไปเรื่อยเนาะวันนี้เกิดอะไรขึ้น ถึงแวะเวียนเข้ามาได้นะครับ นะครับ นะถ้าท่านเปาไม่อยู่กับล่องกับลอยนะท่านเปาไม่เหมาะหรอกครับ ที่จะเดินร่วมทางกับผม ผมไม่ค่อยชอบคนที่ไม่มีจุดยืนนะ ขออภัยผมเป็นคนพูดตรง ผมไม่ค่อยชอบ นะครับ นิสัยของท่านเปาคบกับผมไม่ได้ นะ พอผมเห็นสมัยก่อนท่านเปาก็มา คอยเป็นองครักษ์นะครับคอยเถียงกับคนนู้นคนนี้แทนผมใช่ไหมครับ พอหลังๆก็เห็นไปบ้าเหอตำแหน่งตำแหน่งอะไรไปตั้งกลุ่มตั้งแก๊งอะไรใช่ไหมครับแล้วก็หายไปพักนึงนี้โผล่มาได้เรื่องเหตุอะไร นะ ขออภัยผมเป็นคนพูดตรง นะครับ อืม นะนั้นถ้าเกิดจะที่จะทำงานเพื่อสังคมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีจุดยืน ต้องหนักแน่น ไม่ใช่เป็นไม้หลักปักขี้เลนนะครับ นะครับ นะแล้วก็ โลเล ซ้ายทีขวาที ลำบาก นะ อันนี้พูดกันนะที่คนรู้จักกันนะครับผมไม่เคยเจอท่านเปาเราตัวจริงเป็นยังไง แต่เคยเห็นอยู่ช่วงนี้มาแบบนะครับ